True ห้า จี พาเที่ยว เดินเล่นชมงาน Awakening Bangkok สองพันยี่สิบสี่ กลับมาอีกครั้งเป็นปีที่ เจ็ด แล้ว กับงานเทศกาลแสงไฟและศิลปะดิจิทัลประจำปีที่มาในธีม One Light One Rises ปลุกย่านไฟเติมไฟคน วันนี้เราเปิด map พามาเริ่มที่โซนสวนรมณีนาถ แผนที่พร้อมเน็ตพร้อมก็ไปกันเลย จุดแสดงมีหลากหลายรูปแบบให้เดินชม ทั้งการผสมผสานแสง สีเสียง และงาน interactive ที่เต็มไปด้วยความหมายลึกซึ้ง ปีนี้มีผลงานกว่า สามสิบห้า ชิ้น จากนักออกแบบไทยและต่างชาติ รวมถึงนักศึกษาที่สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ให้เราได้ชมกัน อย่าลืมเตรียมสแกนแผนที่ที่รวบรวมข้อมูลผลงาน และร้านอาหารให้เดินชมงานได้สนุกยิ่งขึ้น และยิ่งใช้ True ห้า จี ทำให้วางแผนเดินเที่ยวและนำทางได้แบบไหลลื่น ไม่มีสะดุดงานจัดวันที่ แปดถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา หกโมงเย็นถึง ห้า ทุ่มเข้าชมฟรี ขอไปเดินโซนอื่นต่อก่อนนะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะ